เข้ามาแล้วจองให้ทันนะครับผมกับไมล์แค่ 40,000 นะ Navara Black Edition 2.5 E เกียร์ออโต้ปี 2020 สีเทานะครับผมมาพร้อมกับตัวชุดแต่งรอบคันเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับดีไซน์ด้านหน้าดุดันแบบนี้นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ใสๆแบบนี้มาพร้อมไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยนะซุ้มล้อแต่งมาให้หล่อๆแบบนี้เลยนะสำหรับคันนี้ล้อแม็กเนี่ยโคตรสวยเลยนะครับยางเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเพราะว่าเริ่มเสื่อมสภาพไปแล้วนะฮะออปชั่นเนี่ยมาแบบแน่นๆกุญแจ keyless นะฮะเปิดปิดได้ทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งผู้ขับขี่นะครับภายในถือว่ากริบมากๆพวงมาลัย multifunction จอกลางกล้องถอยนะกล้อง360องศามีให้เรียบร้อยเบาะหนังสภาพสวยตึงแน่นเกียร์อัตโนมัติเป็นแบบ6 สปีดนะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นกระบะรุ่นหนึ่งที่ออปชั่นเนี่ยมาแน่นแล้วก็มาจัดเต็มแน่นอนนะครับผมสำหรับตัว Navara เนี่ยนะครับมีแอร์แถว2ให้แล้วนะครับสำหรับตัว Navara คันนี้นะครับผมนะถือว่าโคตรคุ้มเลยนะครับรอบที่แล้วนะฮะใครจองทันนะครับผมยินดีด้วยแต่รอบนี้นะฮะเข้ามาแล้วรีบจองเข้ามาให้ทันนะครับผมไปไวแน่นอนสำหรับคันนี้ไมล์แค่ 40,000 เท่านั้นครับราคา 499,000 ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 9,000 สนใจทักมาเลยครับ